ช่องทางเนี่ยตกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อเดือนนะคูณสิบสองเข้าไปก็เกือบ สองพัน ล้านเพราะฉะนั้นร้านค้าอยู่ได้ด้วยตรงนี้ก็คือว่าขายของใหม่แล้วก็คนก็เลิกใช้ของเก่าไปนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราจะพบอย่างหนึ่งว่าขณะนี้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็ไม่กล้าอยู่ทำตลาดเพราะถ้าอยู่นี่ก็กลัวว่าคนมันจะไหลออกมากถูกไหมฮะทุกคนก็พยายามอัดกันเข้าไปช่องทางการจัดจำหน่ายก็อยู่ได้เพราะตรงนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ sustainable ณจุดนี้เนี่ยคงจะไปในลักษณะอย่างนี้ตลอดไม่ได้นะครับขณะนี้เนี่ยคู่แข่งเราคือตัว ดี แท็ก เนี่ยมี market share อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า นะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ True เนี่ยมีอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราเอา report sub นะฮะคำว่า report sub ก็คือแต่ละคนแต่ละคนก็มาพูดอะว่าตัวเองมีผู้ใช้อยู่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันดูแล้วตัวนี้มันจะพูดยังไงก็ได้เพราะเราพิสูจน์ไม่ได้นะเราพิสูจน์ได้จริงๆก็คือเราดูจากเงินว่ามีการใช้โทรข้ามเครือข่ายกันเนี่ยเราก็มีการ tracking เพราะว่าคนที่ใช้ True Move แน่นอนคงไม่โทรในเครือข่าย True Move อย่างเดียวคนที่ใช้ ดี แท็ก ก็คงไม่โทรในเครือข่าย ดี แท็ก อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราจับกราฟิกตรงนี้เราพบว่า market share ของ เอ ไอ เอส วันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่า True Move เนี่ยจะมีดูว่ามีเยอะนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วการใช้งานค่อนข้างจะน้อยมากเพราะว่าถ้าดูแล้วเป็นของ True Move เนี่ยจะพบว่าแต่ละ quarter เนี่ยนะตัวผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแต่ว่าเงินไม่เพิ่มขึ้นเลยนะอันนั้นก็บอกอย่างว่าคุณสามารถจะเคลม market share เท่าไหร่ก็ได้แต่ end result แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่การใช้งานของผู้บริโภคมากกว่าที่จะบอกว่ามันประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็บอกนะฮะว่าวันนี้เรามีผู้ใช้บริการอยู่เท่าไหร่นะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ One two Call เนี่ยนะครับ ตัว คิว สาม เนี่ยขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าล้านห้าแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยตอนวันถึงวันนี้เนี่ยเราประมาณยี่สิบแปดล้านกว่าแล้วนะครับในขณะที่คู่แข่งมีอยู่สิบหกล้านก็จะบอกได้อย่างหนึ่งว่า ตัวของ Prepaid เนี่ยนะฮะมันเป็น disruptive innovation อย่างหนึ่งที่ทำให้โครงสร้างของการใช้งานหรือการสื่อสารโทรคมนาคมประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับเป็นอะไรบางอย่างที่ชีวิตในวันนี้ไม่เหมือนในอดีตอีกแล้วนะครับเนื่องจากสินค้าตัวนี้แล้วกระทบผู้บริโภคเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ดูอยู่กันนะครับว่าในขณะนี้พอรวมกันปั๊บเนี่ยนะฮะตัวผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับจะอยู่ทั้งหมด ห้าสิบห้า ล้านคนทั่วประเทศไทยที่ใช้โทรศัพท์ prepaid ในวันนี้ก็ถือว่ามันเยอะมากในช่วงเวลา สิบ ปีนะฮะที่สินค้ามันจะ penetrate เข้าไปได้ถึงเกือบเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากนะครับตอนนี้ เราก็ทำมาตลอดนะฮะในตอนแรกๆเนี่ยนะครับมันตรงนี้นะฮะปี เก้าสิบเก้า เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ education นะครับก็คือว่าเพราะว่าไอ้โทรศัพท์เติมเงินยังใหม่มากถูกไหมฮะเราก็พยายามที่จะทำพวก education เพื่อสอนคนให้รู้ว่าซื้อแล้วไม่ต้องจดทะเบียนใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีการจ่ายรายเดือนอะไรต่ออะไรพวกนี้ใช้เท่าไหร่ซื้อเท่านั้นคุ้มค่าใช้จ่ายได้ทำหนังมาทั้งหมดเกือบสิบเรื่อง เพื่อ educate ตลาดนะฮะหมดไปอย่างมหาศาลไม่ทราบว่าอยากดูสักเรื่องไหมฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักเรื่องแล้วกันนะที่เปิดยังไงวะ โอเคครับน่าจะ ตามภาษาคนแก่
หลายแบบหลายสไตล์เลือกให้ตรงใจ มือถือพร้อมใช้ วันทูคอล ง่ายยิ่งกว่านับหนึ่งสองสาม
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่จริงมันมีอีกเยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะในปีศูนย์หนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มเอาคนอื่นนะฮะแล้วเราเปลี่ยนธีมของเรื่องจากการ educate เนี่ยเป็นเรื่องของ freedom อิสระของการสื่อสารนะฮะก็มีเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะครับทำมาเรื่อยๆนะครับ ทุกๆปีนะฮะไหลเข้ามาเรื่อยๆก็ maintain ตัวของก็เรียกว่าอะไรฮะตัวของธีมอันนี้อยู่มาตลอดเลยก็คือเกี่ยวเรื่องอิสระของการสื่อสารนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เนี่ยไหลเข้ามาถึงวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ทั้งหมดที่ก็ทำกันมาตลอดนะฮะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมคิดว่าทำ marketing มาอย่างไม่มีอะไร ขาดตกบกพร่องนะฮะทำแบบทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น above the line below the line แล้วก็ใช้เงินค่อนข้างจะมากนะครับ คราวนี้ในขณะนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะว่าขณะนี้เนี่ยนะประมาณ คิว สาม ปีที่แล้วนะ วัน ทู Call เนี่ยมี market share อยู่ตาม report ศัพท์นะฮะจากแต่ที่คนพูดเบอร์ใช้ที่ใช้กันอยู่เนี่ยที่ต่างคนต่างเคลมกันมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีคนใช้งานอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านคนคู่แข่งขันเราเนี่ยก็คือ ดี แท็ก เนี่ยมีอยู่ สามสิบ แล้วก็ True Move เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้มาดูนิดนึงครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับในปี ศูนย์เจ็ด นะฮะ วัน ทู Call เนี่ยนะฮะ BrandAge เนี่ยก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Research อันนี้แล้วดูว่า most admired brand ใน category นี้เนี่ยนะครับในโทรคมนาคมนี่มันคืออะไรปรากฏว่าในปี ศูนย์เจ็ด เนี่ยนะครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ ดี แท็ก นะครับเพราะว่า ดี แท็ก ในปีนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโลโก้เป็นโลโก้ไอตัวพัดลมสีฟ้าแล้วมีการออกเกี่ยวกับเรื่องของ ดี แท็ก ใจดีอะไรต่ออะไรขึ้นมาเยอะแยะไปหมดนะฮะในปีนั้นเนี่ย จี เอส เอ็ม อยู่อันดับที่สองแล้วก็ วัน ทู Call อยู่ที่อันดับที่สามนะครับ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยก็ทำให้เราค่อนข้างจะตกใจนิดหน่อยนะฮะว่าเออตอนนี้แบรนด์ของเรานี่เริ่มแพ้แต่มันก็แพ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากนะฮะจาก ยี่สิบจุดแปดเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งสาม แต่เราก็คงไม่ยอมเพราะฉะนั้นพอในปี ศูนย์แปด เนี่ยเราปรับ กลยุทธ์การตลาดค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็ทำให้แบรนด์ จี เอส เอ็ม Advance เนี่ยขึ้นจากอันดับสองขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในขณะที่ วัน ทู Call เนี่ย move จากสามไปสองแล้วก็ดันคู่แข่งของเราคือ ดี แท็ก เนี่ยจากหนึ่งไปที่สามนะครับในปีที่สองแล้วจากปี ศูนย์เก้าเนี่ย ศูนย์แปด ไป ศูนย์เก้า นะฮะจริงๆแล้วประหลาดมากเลยแล้วยังเมื่อวานนี้ยังคุยกันอยู่ว่าปี ศูนย์เก้า เนี่ยธรรมดาเนี่ยที่เรากำลังนั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องเป็น most admired brand ของปี ศูนย์เก้า แต่ปรากฏว่าพี่ธนเดชเนี่ยไปเปลี่ยนไปใหม่เป็นปี สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นปีศูนย์เก้ามันเลยไม่มีนะปีศูนย์เก้าปีหนึ่งศูนย์ก็คือของปีศูนย์เก้านั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ One Two Call เนี่ยก็ขึ้นจากอันดับสองมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ จี เอส เอ็ม Advance จากหนึ่งลดไปเป็นสองนะครับซึ่งอันนี้ก็คงคงเป็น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 ความเป็นจริงเพราะเมื่อก่อนนี้เนี่ยเราจะออก service ใหม่อะไรก็ตามเราจะออกที่ จี เอส เอ็ม Advance ก่อนเสมอ เพราะว่าเราถือว่าเป็นแบรนด์ตัว postpaid ถูกไหมฮะแต่ในวันนี้เนี่ยความใกล้เคียงของ offering นะฮะหรือว่าตัวสินค้าเนี่ยเราพบว่าพรีเมียมกับ postpaid เนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นฐานใหญ่ก็ย่อมชนะซึ่งเขามีคำพูดอยู่ตลอดเลยนะว่า Market Share เนี่ยเป็นตัวกำหนดนะฮะหรือตัววัดว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีแค่ไหนคงเป็นไปไม่ได้ถ้าสินค้าตัวใดเนี่ยไม่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้แต่มี Market Share สูงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็นเครื่องชี้อย่างว่าเราคงจะเป็นแบรนด์ที่เข้าให้ไต่ขึ้นมานะฮะจากปี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า จากอันดับสาม สอง ขึ้นมาหนึ่งนะครับก็ก็ใช้ความพยายามมากพอสมควรนะครับตอนนี้มาดูว่าแล้วที่เรามาอย่างนั้นได้เนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนะครับที่ทำไปเนี่ยก็จะมีสองสามอย่างนะฮะที่หนึ่งคือตัว product offering เลยนะครับมีการทำอยู่ก็คือว่ามีการ segment พวก pack price package หรือที่เราเรียกว่า promotion เนี่ยนะครับตามลักษณะของการใช้งานคือคนใช้งานเยอะปานกลางน้อยอันนี้คือตัวอย่าง ของพวกโปรโมชั่นหรือว่า price package ที่เรามีให้นะครับก็เยอะนะครับออกทุกเดือนเลยนะฮะเช่นอันนี้ก็คือสองสี่สองห้าตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับคือยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบห้าตังค์แล้วก็ตัวของอะไรฮะโทรสุดคุ้มบุฟเฟ่ day บุฟเฟ่ night อะไรอะไรก็ว่ากันไป